สวัสดีอ่ะสวัสดี เธอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันชื่อกบเอง อ๋อ ฉันชื่ออึ่งอ่างนะ ยินดีที่ได้รู้จัก เธอกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ อ๋อ ฉันกำลังจะไปเรียนน่ะ ฉันอายุยังได้ไม่เยอะ ไป เธอไปเรียนหรือเปล่า ใช่ใช่ ฉันก็จะไป ไป ไปโรงเรียนด้วยกันดีกว่า เธอรู้สึกสนุกไหมที่จะได้เข้าโรงเรียนวันแรก รู้สึกสนุกดีนะ ฉันก็คิดเหมือนกัน เอ๊ะ นี่คือใครอ่ะ คุณครูเหรอ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนี่ย คุณครูคนใหม่ด้วย ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ คุณครูสวยจังเลยนะคะเนี่ย คุณครูขา พวกเราต้องกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ